ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นรินทร์ วันที่ 11 ธันวาคม 2566 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 7 กับ 9 ฟัน 78 3 ตัว 2 9 3 เจาะ 70 79 71 98 90 และ 91 ชุด 3 ตัว 2 7 3 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเลขนะครับ แนวทางโดยแม่นรินทร์บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ